สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเรามาแล้วค่ะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุก
โยโย่พี่สองพี่สองวันนี้ผมมีของอร่อยมาฝากด้วยล่ะครับ
โอ้ยจริงเหรอของฝากอะไรของเธออ่ะ
เฮ้ย นี่ไงกระท้อนพี่สองรู้จักเปล่า
อ๋ออ๋อ
พอดีผมไปตลาดมาเห็นมันน่ากินผมเลยซื้อมาฝากพี่สองไงครับ
อุ้ยขอบใจมากเลยนะเธออะใจดีเหมือนหน้าตาเลยอ่ะ
จริงใจละดูออก
<laughs> เออว่าแต่นี่เธอรู้ไหมกินกระท้อนนี่ต้องระวังดีๆนะคุณหมอเขาออกมาเตือนแล้วนะกินกระท้อนเนี่ยระวังอาจถึงตายได้
โอ้โห อันตรายขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
โอ้ยเป็นไงล่ะฉันพาดหัวข่าวให้ดูน่าสนใจไหมอ่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายและลำพูนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายและบึงกาฬภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีและนครปฐมภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ2เมตรภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ2เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง40% ถึง 60% ของพื้นที่ค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมคะมาดูกันสิคะว่ากินกระท้อนนี่อันตรายถึงแก่ชีวิตยังไง
ก็ใช่สิครับพี่สองผมเนี่ยยังงงอยู่เลยว่ากระท้อนเนี่ยนะทำให้ถึงตายได้เลยเหรอ
โอ้มีโอกาสสูงมากเลยนะนี่เล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์เลยผู้ป่วยสูงอายุวัย 78 ปีค่ะกลืนเม็ดกระท้อนลงไปนั่นทำให้ลำไส้ใหญ่เป็นแผลและทะลุต้องผ่าตัดเป็นการด่วนถ้าช้ากว่านี้คนไข้อาจถึงขั้นช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้เลยนะ
โอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะพี่สองแต่ผมยังงงอยู่เลยว่าแค่เม็ดกระท้อนเนี่ยมันทำอันตรายได้ถึงชีวิตเลยเหรอ
นี่เธอลองสังเกตดูนะเม็ดกระท้อนเนี่ยลื่นด้วยแล้วดูที่ปลายเนี่ยแหลมคมทั้งสองข้างเลยนะนั่นอาจจะไปทิ่มตำลำไส้ทำให้เกิดภาวะเยื่อบุช่องท้องอักเสบอาจทำให้ตายได้จากภาวะโลหิตเป็นพิษด้วยฉะนั้นกินกระท้อนระวังดีๆอย่ากลืนเม็ดเด็ดขาด
โอ้โหอย่างนี้ดีเลยพี่สองที่มาเตือนผมก่อนนะผมจะได้ระวังตัวไว้
อ๋อดีมากเดี๋ยวนี้ไม่ดื้อดีดีดีหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วนะคะแต่พักกันสักครู่เดี๋ยวติดตามตลาดข่าวกันต่อค่ะ
ขอบคุณครับ พี่สองรู้ไหม
ฮะ
กินกระท้อนน่ะระวังติดคอแต่มองหน้าเราหล่ออย่างพี่ระวังติดใจนะเจ้า ไปแล้วพี่โตไปแล้ว
อยากจะ <laughs>
ไปแล้ว